โมหรือเปล่าที่บอกว่าไม่ต้องพกเงินมาเยอะแต่บอกว่าได้ของหรูหราอะไรอย่างเงี้ย
และนี่คือโต๊ะอาหารอีกโต๊ะ <laughs> เห็นไหมนะคะว่าสินค้าดีมีคุณภาพแถมยังสวยหรูเนี่ยไม่จำเป็น <laughs>
รวยวอยจะบอกรวยวอยดีอองรวยวอยเจ็บปวดรวยวอยอยากอวนเย่ดีอองกล้วยทอดมันบวนจวดจวนหัวขวนรวยวอย
รักได้ไหมถ้าพี่ไม่ใช่ไฮโซ Baby don't you know I'm just คนขี้โม้
สวัสดีค่ะปุยฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ นางฟ้าค่ะ กับรายการผู้หญิงขายเฟอร์
ผู้หญิงขายเฟอร์
อี พี นี้เป็น อี พี ที่ที่เท่าไหร่ไปดูหน้าคลิปค่ะ
กันค่ะ <laughs>
เป็นรายการที่จะมาขายค่ะทุกคนรายการนี้
ขายอย่างเดียวนะคะคลิปนี้
วันนี้เราจะมาขายอะไรคะพี่ปุยอ่ะไม่ใช่จะมาขายค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นคนซื้อบ้าง
โอเคใช่ใช่
วันนี้เตรียมเงินมาเยอะมากดูนะคะ
มาเป็นฟ่อนๆเลยนะคะ คุณนางฟ้าค่ะ
ดูการแต่งตัวของเรา accessory นี่คือพร้อมมาก อ้าว <laughs> อันนี้คือแหวนเพชรคือแบบว่าเตรียมมาจำนำที่นี่เลยล้อเล่น
<laughs> เรื่องของเรื่องคือพกเงินมาจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ค่ะคุณนางฟ้า
อือหือ
คือคิดแล้วว่าเราอยากได้หรูหราเลิศๆอย่างเงี้ยต้องแพงแน่ๆเลยใช่ไหม
อืม ไม่เสมอไปค่ะพี่ปุย จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าอยากได้สินค้าอ้าวเดี๋ยวก่อนนะคะ ขอแยกเราออกก่อนนะคะ เพราะว่าแบบว่ากลัวแบบว่าโดนปาดคอ <laughs> ไม่เสมอไปค่ะพี่ปุย สินค้าดีเฟอร์นิเจอร์สวยไม่จำเป็นต้องแพง
อืม
อย่างวันนี้พี่ปุยเอาเงินมาหนึ่งปึ้ง อันนี้เอาเก็บไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น
มองหรือเปล่าที่บอกว่าไม่ต้องพกเงินมาเยอะแต่บอกว่าได้ของหรูหราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้โม้ค่ะพี่ปุย เดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าของสวยหรูราคาไม่แพง มันเป็นยังไง และถูกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไป มาเริ่มที่ตัวแรกเป็นชุดห้องนอน ตัวนี้หรูมากๆ ราคาก็ประหยัดแน่นอนค่ะ จะให้พี่ปุยเป็นคนแนะนำดีกว่า
เรามาชมความหรูหราของมันก่อนนะคะ
มาชมความหรูหราสวยงามดีกว่าแค่เห็นตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคน
อ่า
โอ้โห หรูมาก
ชุดนี้เป็นชุด high gloss นะคะ เป็น high gloss เงางามมากค่ะคุณนางฟ้าค่ะ ลองดูความสวยงามความหรูหราของเขานะคะอืม
ภายนอกสวยแล้ว ภายในสวยมาก
เป็นงานพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้มีทั้งสีเทาและสีขาวนะคะสีขาวจะต่างกับสีเทาตรงที่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
อือหือ อันนี้เป็นบาน soft close ด้วยนะคะทุกคน เราปล่อยให้เขาปิดเองเลย และมาดูโต๊ะกระจกจะว่าโต๊ะก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่านี้จะเป็นแบบยืนเราสามารถยืนแต่งตัวได้เลยแล้วก็จะเห็นทั้งตัวว่าอุ๊ยวันนี้ฉันใส่เสื้อตัวนี้กางเกงสีนี้รองเท้าแบบนี้เลิศสวยมาก
สวยมาก
เออสวยมากมีเก๊ะอะภาษากลางเรียกเก๊ะหรือเปล่าลิ้นชัก
ลิ้นชักค่ะ
มีลิ้นชักให้สามอันนะคะนี่ถ้าสมมติว่าอยากได้สีขาวสีขาวจะเป็นแบบปิ้งอ่าสวยหรูเหมือนกันค่ะตัวนี้มีมาพร้อมเตียงใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ชุดนี้นะคะจะมีอยู่สองราคานะคะ คุณนางฟ้า นั่นก็คือแบบสามชิ้นและแบบห้าชิ้นนะคะ แบบห้าชิ้นก็จะมีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะแป้ง ไซด์บอร์ด และตู้ข้างเตียงนั่นเองค่ะในราคาเพียง
อือฮึ
ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ คุณนางฟ้า
แต่ว่าเตียงเนี่ยจะไม่ใช่ตัวโชว์ตัวนี้นะคะทุกคนจะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าสินค้านี่ขายดีมากๆเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถขายแยกชิ้นได้เตียงเนี่ยมีคนเอาไปแล้ว
ถูกต้อง
อ๋อเพราะว่าขายดีมากๆเลย
และอีกเซตหนึ่งเซตสามชิ้นนะคะ นั่นก็จะมีเตียงโต๊ะเสื้อผ้าโต๊ะแป้งนะคะ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ คุณนางฟ้า
ก็ถือดิฉันตลดิฉันตลก
ถูกต้องค่ะ
คุณขำอะไรคะ คุณขำดิฉันคุณบุลี่ <laughs> คุณบุลี่ดิฉันอยู่มีราคาทั้งสามชิ้นห้าชิ้นอย่างที่พี่ปุยบอกไปเดี๋ยวเรามีอีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะพี่ปุยที่ว่าสวยเหมือนกันหรูเหมือนกันแต่ว่าราคาเนี่ยจับต้องได้ราคาถูกกว่านี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ไปเลยค่ะ
ใช่นะ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ที่บอกว่าสวยหรูนี่ชุดนี้ชื่อชุดว่า
ชุดพอค่ะ ชุดนี้ชุดพอ
พอพอแล้วค่ะไม่ถ่ายแล้วอ่า
<laughs> ไม่ใช่นะคะ
บอกราคาก่อนดีกว่าว่าราคานี้เท่าไหร่
ทั้งชุดนะคะ คุณนางฟ้า สี่ชิ้น เตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะแป้ง และตู้ข้างเตียงนะคะ ในราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถูกกว่าเมื่อกี้อีกครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
อ๋อเทียบกับสิ่งที่เราจะได้ถือว่าคุ้มค่ามากๆให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูว่า มันจะคุ้มค่าแค่ไหนกับความสวยงามนี้ในราคานี้เออ
อ่าเรา เราจะแนะนำไปด้วยนะคะว่าในความหรูหราของมันคืออะไร
ดิฉันสะดุดตาอันนี้มากเลย จริงๆแล้วตู้ตัวนี้มีไฟนะคะเดี๋ยวเราจะเสกให้นะคะสาม สอง หนึ่ง นี่ค่ะมันสามารถเปิดไฟได้แล้วก็ข้างในเนี่ยสามารถวางโชว์ของได้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าของโชว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถวางได้และชั้นข้างในนี้นะคะสามารถปรับระดับได้เดี๋ยวมาดูภายในตู้ทั้งสองด้านดีกว่าอะ เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะคะเรามาดูด้านในค่ะขอเริ่มฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้นี่จะแบบว่าแบ่งข้างบนข้างล่างได้ข้างล่างแขวนกางเกงแขวนกระโปรงแขวนอะไรก็ได้นะคะถ้าลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะใช้สามารถถอดตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ อือหือ
แล้วก็
<laughs> เอาไปที
อ่าสามารถสามารถของพี่ปุ้ยค่ะ
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นที่แขวนยาวนะคะ แขวนยาวก็พอนะคะ แขวนคอไม่ต้องนะคะ ตรงนี้จะห้อยชุดราตรีได้นะคะ ชุดฟินาเล่ อย่างดิฉันชอบแบบ
อ่าอย่างเราเราไปงานสังคมผ้าขาวม้าสี่เมตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ตรงนี้ได้เลยอ่ายาวมากค่ะทุกคน
สามารถแขวนได้ใช่ไหม
โอ้โห สุดลูกหูลูกตา ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักนะคะสองลิ้นชักอ่าจะใส่ผ้าอ่าผ้าขาวม้าของคุณนางฟ้าก็ได้นะคะ อ่าจากนั้นนะคะมาตรงนี้เลยค่ะ
อะไรอ่ะ
โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
โอ้ถ้าไม่บอกนี่คือไม่รู้เลยคิดว่าเป็นลิ้นชักเก็บของแต่จริงๆแล้วตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ติดตามดูให้ดีนะคะแต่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 อ่าตรงนี้สามารถเก็บของได้นะคะ
เก็บของได้ด้วย นั่งได้
เก็บของมีค่าค่าบ้านค่ารถค่าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะเก็บไว้ตรงนี้
<laughs> นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีลิ้นชักให้เก็บของนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลิ้นชักด้วยกันค่ะคุณนางฟ้า
มีห้าลิ้นชัก
ถูกต้อง
มีที่แขวนให้สองอัน
ถูกต้อง
มีกระจก
ถูกต้อง
มีเก้าอี้
ถูกต้อง
มีเงินหรือเปล่าเราเนี่ยพูดเยอะมาก
มีสิคะไม่เห็นเหรอ
<laughs>
นอกจากนั้นค่ะเรามาดูเตียง
อ่ะเตียง
อ่าเตียงนี้คะสามารถสั่งห้าฟุตก็ได้ค่ะคุณนางฟ้าตรงนี้มีที่อิงด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเตียงหัวเบาะ
ที่เติกหรือเปล่า
ไม่ใช่ที่อิง
อิงภาษาไทยว่าอะไรพิงอ่า
ทิ้ง อ๋อพอดีไม่ใช่คนเมียงเหนือค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยรู้
สามารถพิงได้อย่างอย่างสมมติว่าอ่าเนี่ยเราจะนั่งเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนบางคนไม่อยากนอนแบบโทรศัพท์จะซัดใส่หน้า
อ่า ถูกต้องนอนเติกเลยค่ะเติกลงอ่า
อ่าตึกได้ตึกอะไรอย่างนี้แบบบางครั้งมันต้องเอาหมอนอิงไว้ไม่ต้อง
ตรงนี้ไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นเบาะหนังเป็นฟองน้ำไม่แข็งไม่กระด้างกระเดือก
นี่มี แต่ว่า <laughs> อยากจะแนะนำไม่เล่นดีกว่า <laughs> ถ้าอย่างนี้มันก็จะต้องอย่างนี้ ใช่ไหม
ถูกต้อง
คุณเคยทำไหม <laughs> ไม่ใช่ไหมโอเค
และนอกเหนือจากนั้นนะคะคุณนางฟ้าก็ยังมีตู้ข้างเตียงอีกหนึ่งใบนะคะ
คุณหัวเราะอะไร
นั่งค่ะนั่งค่ะ
คุณบูลลี่ฉันอ่าตู้ข้างเตียงตัวนี้มีให้ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะเพราะว่าเรามีให้ในเซตแล้วนะคะ
อืมมีลิ้นชักให้สองลิ้นชักนะคะสามารถเก็บของเก็บอะไรก็ได้อ่า
ถูกต้องค่ะ
วางนาฬิกาวางโคมไฟ
อ่ะเรามาสรุปกันนะคะเซตนี้ราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทได้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะคะโอ้โห
สี่ชิ้นเลยนะคะ สุดยอดเลยราคาแค่นี้แต่ว่า
ได้เท่านี้อือหือ
สวย หรูสมราคา
ถูกต้อง
คุ้มค่ามากๆและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราอยากจะแนะนำนั่นก็คือโต๊ะอาหารค่ะอยากได้โต๊ะอาหารที่แบบว่าสวยหรูค่ะพี่ปุยแต่ว่าราคาไม่ต้องแรงมากมีหรือเปล่า
ใช่เลย มีแน่นอนค่ะพูดถึงอะไรก็มีหมดค่ะ
เพราะว่าเราเตรียมกันมา ก็ไปสิคะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย และนี่คือโต๊ะอาหารที่เราพูดถึงใช่ไหมคะพี่ปุย
ถูกต้องแล้วค่ะโต๊ะอาหารตอนนี้หรูหราที่สุดในร้านเลยค่ะคุณนางฟ้า
สวยจริงๆค่ะทุกคนอยากให้มาดูใกล้ๆว่าตัวนี้คือหินอ่อนแท้ทั้งแผ่น
ใช่ค่ะใช่ถูกต้องเลยค่ะ
ทั้งฐานด้วยนะคะอย่าหาว่าพูดโม้เลย
ตัวนี้นะคะหัวเขกนี่คือแบบมีเลือดแน่นอนนะคะเพราะมันแข็งแรงมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เซตนี้มีหกที่นั่ง
และแปดที่นั่งนะคะแปดที่นั่งราคาโปรโมชั่นเพียง
ค่ะ
สี่ห หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ และชุดของ หก ที่นั่งนะคะ ราคาเพียง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ราคาดีมากสมน้ำสมเนื้อกับสินค้าของเรา
หรูหราขนาดนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ดิฉันเอาเงินทิ้งไปแล้ว อยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้ แต่ขอสวยหรูเทียบเท่าเลยได้ไหมคะพี่ปุย
มันต้องมีแน่นอนค่ะคุณนางฟ้าค่ะ
คุณไม่ถอดแหวนเพชรคุณก่อนเหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาขโมยค่ะ
เดี๋ยวไปดูตัวที่พี่ปุยบอกว่าราคาถูกกว่านี้ดีกว่า แต่ว่าสวยงามใกล้เคียงกันเลย
ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ และนี่คือโต๊ะอาหารอีกตัวหนึ่งที่พี่ปุยบอกว่าราคาถูก แต่ว่าคุณภาพและความสวยงามเนี่ยเทียบเท่ากับตัวนั้นเลย
ถูกต้องแล้วค่ะคุณนางฟ้าค่ะ ชุดโต๊ะอาหารที่บอกว่าราคาถูกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เป็นชุดนี้เลยค่ะ ราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หก ที่นั่งเป็นโครงเหล็กแข็งแรงทนทานมากค่ะ
ตัวนี้หน้าท้องนะคะเป็นกระจกแข็งแรงมากๆ กลัวว่าคุณผู้ชมจะไม่เชื่อ ขอยืมหัวหน่อยสิคะ อ่า คุณทำไม่จริง คุณเป็นคนไม่จริงมากๆเลย สวย
สวยงาม
หรูแต่ราคาประหยัด ตัวนี้เป็นหกที่นั่งมีเก้าอี้ให้เลยหกตัว
ถูกต้องค่ะ
เป็นสีเทาแบบนี้ดูจะเหมือนผ้าแต่ไม่ใช่ผ้านะคะทุกคน
ค่ะจะเป็นหนังลายผ้า
อือหือ ดูแลทำความสะอาดง่ายแน่นอนสำหรับโต๊ะอาหารชุดนี้สวยมากค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าสินค้าดีมีคุณภาพสวยหรูไม่จำเป็นต้องราคาแพง
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องพกเงินมาเป็นฟ่อน
จริงๆไม่จำเป็นเลยนะคะ เพราะว่าร้านเราโอนได้
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ไม่จำเป็นต้องพกเงินมาก็ได้ โอนได้
รูดได้
สุดปังค่ะที่ร้านของเราสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
<laughs>
เพราะว่าร้านของเราเนี่ยมีสินค้ามากมาย
ใช่
ที่เราแนะนำไปเนี่ยเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆนะคะพี่ปุ้ย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาที่ร้านได้หรือว่า
จะติดตามดูรีวิวหรือโปรโมชั่นผ่านทางเพจ Facebook Idea Furniture
หรือเข้าไปชมรีวิวหรือว่าคลิปต่างๆได้ที่ YouTube Channel Idea Furniture สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ